เว้ยอันนั้นผมพูดจากใจเลย ผมไปเติมมาเพิ่มละผมไปเติมมาเพิ่มนิดเดียวนะครับเปิดได้ประมาณกี่รอบเองเนี่ยประมาณ 7-8 รอบมั้ง9 รอบผมไม่รู้ดิ ไม่อยากจะนับอะไรอีกต่อไปละ มันแพงนะแพงมาก Stop giving me this dude I'm begging you ให้กูแก กู มากกว่า30,000 Robux มึงเอาตัวนี้ให้กูมันก็จบแล้วต้องการอะไรจากกู This game sucks นะครับคริสต์มาสปีนี้ sucks so bad dude Oh god มันจบแล้วคือค่าเครื่องคุณผู้ชมทุกอย่างคุณผู้ชมคือค่าเครื่องของคุณ รวมกับเงินสดกูมันจบแล้วคุณผู้ชมครับทุกอย่างมันจบหมดละ คือต่อให้กูได้ตอนนี้กูก็ไม่รู้สึกว่ากูรู้สึกว่าโอ้คุ้มค่าจังเลยกูไม่รู้สึกละคุณผู้ชมจริงเว้ยกูไม่รู้สึกละ เนี่ย คือ rate มึงคือเท่าไหร่เนี่ย rate มึงไม่ใช่5ว่า rate มึง 0.5 หรือเปล่าหรือว่ามึงกำหนดเฉพาะ rate กูให้คนอื่น5หรือว่าให้กูคนเดียว 0.5 บอกมาอย่างนี้เบเกมบริษัททำเกมเบได้เงินกันแบบก้อนเบ guys มันกูได้มาคุณผู้ชม เบ
นั่นเป็นคนแก่แบบเล็บแบบกุดๆหมดเลย ของคนเลยนะ ฮะ อย่าลอยเม็ด ไข่ปิด มึงได้